สวัสดีครับ วันนี้ดีใจครับ จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆเนาะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ว่าใช้อะไรดีก็บอกต่อครับวันนี้ นี่ครับผมดาวรุ่งมุ่งเกษตรครับ ปีนี้ผมทำนาครับ ผมทำนาข้าวหอมมะลิ ญี่ปุ่น ปีนี้ แต่ว่าอาหารที่ผมใช้ให้กับเขาผมใช้แค่สองตัวครับ ปีนี้ผมใช้แค่กิ่งทอง กิ่งทองนาโนเอนไซม์ แล้วก็ เรดลาวาแร่ภูเขาไฟครับ ตอนที่ผมใช้นะครับ ข้าวผมอายุ ยี่สิบ วัน ผมจะฉีดพ่นด้วย กิ่งทองนาโนเอนไซม์ครับ อัตราสัดส่วนผมจะใส่แค่ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นนะครับ อ่าพอข้าวผมอายุได้ สามสิบ วัน ผมก็จะใส่ แร่ภูเขาไฟลาวาครับผมหว่านเลยหว่านได้ หว่านในทั่วเลยครับหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบ อ่า แล้วช่วงรับรวงผมก็หว่านเรดลาวาอีกกระสอบหนึ่ง ก็หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบครับ อ่าแค่นั้นจบเลยปีนี้ผม จริงๆอ่ะน่าจะฉีดกิ่งทองนาโนไอตอนรับรวงอีกสักรอบก็ได้นะคนขยัน แต่ว่าปีนี้งานผมยุ่ง แต่แค่นี้ผลลัพธ์ก็สุดยอดครับผม ต้นข้าวแข็งแรงมาก ต้นนี่สูง ถึงจะสูงแต่ก็ไม่ล้มนะ เพราะว่าพายุก็มาบ่อยนะครับ อ่า ต้นข้าวสูงแข็งแรงรวงเต็มเม็ดเต็ม น้ำนมนี่แน่นเปี้ยเม็ดเต็มหน่วยดี อ่านะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ แปลงอีกบางแปลงอีกที่นึงเขาไม่ได้ใช้กันครับนี่ฝั่งทางนี้ครับผม ผมจะให้ดูนี่ครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลย ข้าวล้มข้าวไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันล้มครับผม อ่า พอมาดูของเราครับผม ต้นนี่สูงฮึบเลย แล้วก็ไม่ล้มด้วยครับผม ต้องขอบคุณเลยเรดลาวา และฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์ครับผมขอบคุณครับ